ELEPHANT Talk Podcast พอดแคสต์ชวนคุยหนังโดยช้างแชมป์กับช้างจิน
Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde.
สวัสดีครับ พบกับ Elephant Talk Podcast นะครับ Podcast เพื่อคนรักหนังนะครับ โดยช้างแชมป์นะครับ รับหน้าที่รีวิวนะครับ ต่อจากเรื่องที่แล้ว เรื่องที่แล้วเนี่ยพูด Vertigo ไปนะครับ หนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ของ Alfred Hitchcock ไปครับ เป็นหนังอาชญากรรม วันนี้เราเปลี่ยนโทนกันบ้างครับ เรื่องที่เราหยิบยกมานะครับ เรื่องที่ผมหยิบยกมาก็คือเป็นหนังฮ่องกงครับ โอ้โห เปลี่ยนยันทวีปด้วยครับ จากอเมริกันเป็นหนังฮ่องกงครับ สำหรับ In the Mood for Love นะครับ เป็นหนังที่ผมหยิบยกมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ In the Mood for Love เป็นหนังของผู้กำกับที่จัดได้ว่าเป็นออเตอร์อีกคนหนึ่งเลยนะครับ ที่มีผลงานที่น่าจดจำมากมายนะครับ เป็นผลงานที่มักจะพูดถึงความเหงา ความรัก หญิงสาวชายหนุ่มอะไรแบบนี้ครับ ก็ดูใสๆ แต่ว่า งานของเขาคนนี้นะครับ ก็ ไม่ใสซะทีเดียว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ทัชกับ กับ กับ ผู้คนที่เหงา ชอบเหงา เหงาเหงาวองวองหน่อย อากาศมาถึงขนาดนี้แล้วก็ผู้กำกับคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจาก Wong Kar-Wai นะครับ ผู้กำกับชาวฮ่องกง สำหรับวันนี้ครับ เราหยิบ ผลงานลำดับที่เจ็ดของเขามาพูดถึงครับ สำหรับ In the Mood for Love ครับผม In the Mood for Love เนี่ยเป็นภาพยนตร์รางวัลปาล์มทองคำนะครับ เป็นปาล์มดอในเทศกาล เมืองคานนะครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มกับหญิงสาวนะครับ ที่มีห้องพักติดกัน ระหว่างคุณนายเฉิน ผู้หญิงเนี่ยคือคุณนายเฉินนะครับ นำแสดงโดยจางม่านอี้นะครับ แล้วก็โจหมู่หวันนะครับ นำแสดงโดยเหลียงเฉาเหว่ยนะครับ ทั้งสองเนี่ยพบว่าคู่รักของตนเองเนี่ยต่างลักลอบเป็นชู้กัน นะครับ สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันเลยก็คือว่าเป็นความสัมพันธ์อันแปลกประหลาดระหว่าง คุณนายเฉินแล้วก็โจหมู่หวันเนี่ยก็ค่อยๆก่อตัว คือทั้งสองก็คุยกันตอนแรกก็คือการจับผิดนะครับว่าเอ้ยผัวตัวเองเมียตัวเองเอาไปลักลอบเป็นชู้กับเพื่อนข้างห้องซะอย่างนั้นก็เลยโอเคก็มาตกลงคุยกันว่าเอ้ยมันอะไรยังไงกันแน่แต่ไปไปมาๆเนี่ยมันก็ความสัมพันธ์มันก็เริ่มเกาะตัวครับมันไปมากกว่าเพื่อนที่ร่วมกันแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง อ่ามันกลายเป็นความรักมันกลายเป็นความชอบ ซึ่งบรรยากาศของ อะไรเหล่านี้นะครับของการหาคำตอบอะไรแบบนี้ก็ลายล้อมไปด้วยนะครับความแออัดของชุมชนนะครับชุดกี่เพ้าแล้วก็แววเสียงดนตรีเก่าๆนะครับที่ อบอวล คละคลุ้งไปทั้งเรื่องนะครับสำหรับ In the Mood for Love นะครับ In the Mood for Love นะครับ Wong Kar-Wai นะครับเขาเป็นผู้กำกับที่ ขึ้นชื่อมากๆนะครับเรื่องการพูดถึงปัจเจกเรื่องการที่พูดถึงผู้หญิงแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอผ่านการเมืองนะครับคือเขาจะแสดงสัญลักษณ์ผ่านการเมืองอย่าง In the Mood for Love เนี่ยก็การเมืองเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพูดในพารากราฟถัดไปนะครับ แล้วสำหรับงานภาพเนี่ย ผมดูก็คือถ้าเกิดใครได้ดูงานของผู้กำกับชาวเยอรมันคนหนึ่งนะครับก็เป็นถือว่าเป็น auteur เหมือนกัน auteur ก็หมายความว่าเป็นผู้กำกับที่มีลายเซ็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือจะดูหนังของเขาแล้วรู้เลยว่าอ๋อนี่คืองานของผู้กำกับคนนี้อ่า Wong Kar-Wai ก็ได้รับอิทธิพลจากผู้กำกับชาวเยอรมันคนหนึ่งครับผู้กำกับคนนั้นก็คือวิมเวนเดอร์สนะครับซึ่งจะทำหนังเกี่ยวกับคนเหงาๆเหมือนกันนี่แหละแล้วก็งานภาพการจัดแสงอะไรอย่างเงี้ยครับก็วองเนี่ยเขารับอิทธิพลของวิมเวนเดอร์สมาเต็มๆนะครับ อ่าโอเคสำหรับ In the Mood for Love นะครับจัดได้ ว่าเป็นผลงานที่เป็นจุดตัดของการมองโลกแบบจุลภาคและมหภาคนะครับสำหรับจุลภาคเนี่ยก็คือว่า เป็นการเน้นไปที่เรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับผู้มีความสัมพันธ์หลบซ่อนหลีกเร้นต่อสังคมทั่วไป สำหรับมหภาคหรือว่าภาพกว้างๆนะครับก็คือวองเนี่ยเขามองโลกมองประเทศของตนเองครับซึ่งในที่นี้ก็คือฮ่องกง ประเทศของเขาเองนี่แหละ ซึ่งแล้วก็จากบทสัมภาษณ์ของ Wong Kar-Wai เนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อ inspiration ของการทำ In the Mood for Love นะฮะเป็นงานที่ก็ทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงบรรยากาศในอดีตของฮ่องกงยุค หกสิบ ด้วยซึ่ง Wong Kar-Wai เขาก็ได้มาอาศัยอยู่บนเกาะฮ่องกงเนี่ยตั้งแต่ห้าขวบด้วยกันนะครับก็มีความ nostalgia รำลึกอดีตหน่อยๆฮะ แล้วก็ก่อนหน้าที่ผมจะมา เขียนเป็นพอดแคสต์เป็นบทความเพื่อทำพอดแคสต์นะครับผมก็ไปอ่าน บทวิจารณ์ของอาจารย์มโนวนเวลุสิกนะครับในเว็บแบไต๋ออนไลน์ แบไต๋ ดอท คอม นะครับซึ่งผมก็คิดว่าเออมันเป็นมันเป็นบทวิจารณ์ที่น่าสนใจมากครับก็คือว่าอาจารย์มโนนะครับก็ได้วิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจครับสำหรับการกรอบแบบมหภาคหรือการมองโลกแบบเป็นการเมืองของ Wong Kar-Wai ใน In the Mood for Love เนี่ยฮะว่า อาจารย์ก็มองว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครเนี่ยฮะระหว่างคุณนายเฉินและก็โจหมู่หวันเนี่ยฮะ มันเปรียบเสมือนกับเป็นภาพแทนของกระแสแนวคิดกระแสของรูปแบบการเมืองทั้งสองขั้วนะครับก็คือว่า คุณนายเฉินเนี่ยจะเป็นตัวตัวแทนของแนวคิดแบบจีนคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งคุณนายเฉินเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงแบบ ผู้หญิงรุ่นเก่าเลยฮะอยู่บ้านทำความสะอาดรอสามีไปทำงานอะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ใส่ชุดเป็นกี่เพ้าเป็นชุดแบบ conservative จีนมากๆอะไรแบบนั้น นะครับซึ่งคุณนายเฉินเนี่ยเขาก็เป็นแนวคิดแบบจีนคอมมิวนิสต์ว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็ด้วยความสัมพันธ์เนี่ยเขาลักลอบสร้างความสัมพันธ์คือลักลอบเป็นชู้กันกับพระเอกนะครับ โจหมู่หวันของเราเนี่ยซึ่งโจหมู่หวันเนี่ยโดยโดยโดยบุคลิกของตัวละครเนี้ยนะครับ โจหมู่หวันก็จะเป็นตัวละครที่ใส่สูททำงานหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยครับคือจะเป็นอ่าเป็นเป็นงานหรือว่าเป็นการใช้ชีวิตในลักษณะที่ที่ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบก้าวหน้าอะไรอย่างนั้นนะคือคือจะไม่ใช่ไม่ได้ทำเกษตรกรรมค้าขายหรือว่าอะไรแบบนั้นก็จะเออใช้ความคิดใช้จินตนาการหน่อย ซึ่งโจหมู่หวันนะฮะก็เป็นตัวแทนของแนวคิดแบบตะวันตกหรือว่าแบบเสรีนิยมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปขยายขึ้นไปอีกนะครับ ครับสำหรับ Wong Kar-Wai นะครับเป็นเป็นผู้กำกับที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำงานที่ไม่เป็นระบบระเบียบเหมือนผู้กำกับทั่วไปนะครับสไตล์การทำงานของเขาเนี่ยจะไม่ใช่แบบฮอลลีวูดแต่เป็นผู้กำกับที่ก็ก็ติดเหมือนกันครับสำหรับเวลาทำงานนะครับจากข้อมูลนะครับไป In the Mood for Love เนี่ยเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ใช้เวลาในการถ่ายทำถึงสิบห้าเดือนโอ้โห สิบห้าเดือนนี่ไม่รู้ภาพยนตร์สมัยนี้นี่จะยัง ทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะฮะ จนผู้กำกับภาพที่ร่วมหัวจมท้ายอย่างคริสโตเฟอร์ดอยคริสโตเฟอร์ดอยเนี่ยก็เป็นผู้กำกับภาพของ Wong Kar-Wai ที่ทำทำหนังทำภาพยนตร์มาร่วมกันมาตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่หนังเรื่องแรกๆของเขาละคริสโตเฟอร์ดอยเนี่ยพอพอ โปรเจกต์มันเริ่มยาวเนี่ยคริสโตเฟอร์ดอยในที่สุดเขาก็ต้องถอนตัวฮะจาก In the Mood for Love ทำให้ In the Mood for Love เนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้ถ่ายภาพโดยคริสโตเฟอร์ดอยอย่างเดียว นะฮะแต่ว่าถ่ายภาพโดยผู้กำกับภาพของอ่ารู้สึกจะทำงานกับ อ่าผู้กำกับชาวไต้หวันนะฮะผมผมผมลืมชื่อผมลืมชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไปน่าจะนึกออกผู้กำกับชาวชาวไต้หวันครับเหลียงหมิงอะไรนะผมลืมชื่อพอดีนะฮะแต่โอเคแต่เอาเป็นว่า In the Mood for Love เนี่ยก็คือ งานภาพเนี่ยถูกกำกับโดยสองคนนะฮะ แล้วตอนส่งเข้าไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เนี่ยก็เกือบจะตัดต่อเสร็จไม่ทัน deadline ซะด้วยนะฮะ แต่ผลลัพธ์สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคือรางวัลปาล์มทองคำอย่างที่กล่าวไปนะครับผมซึ่งปาล์มทองคำเนี่ยในเทศกาล หนังเมืองคานเนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุด Best Picture นะครับมีออสการ์ก็มี Best Picture เทศกาลหนังเมืองคานก็มีปาล์มดอหรือว่าปาล์มทองคำว่าอย่างนั้นครับสำหรับนิตยสาร บี บี ซี นะครับเขามอบให้ภาพยนตร์เรื่อง In the Mood for Love เนี่ยเป็น ถือว่าเป็นภาพยนตร์ลำดับที่สองของลิสต์ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะโอ้โหให้ความสำคัญมากๆนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ลองรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์เองด้วยว่า ทำไม In the Mood for Love นะฮะถึงเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากๆในแง่ของคำวิจารณ์หรือว่ายังทรงอิทธิพลต่อการทำภาพยนตร์หรือว่าเป็น อ่าเป็นเป็นเป็น ส่งทรงอิทธิพลต่อวัฒนธรรมอย่างอะไรตอนเนี้ยซึ่งเขาก็เอามาเล่นใน Facebook ในอะไรก็เจอเฮ้ยหนังวองวองอารมณ์วองวองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปทั่วเลย ตอนนี้เราจะมาสังเกตนะครับว่ามัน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 มีอะไรบ้างใน In the Mood for Love นะครับอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือ การถ่ายภาพของหนังเรื่องนี้ครับโดยคริสโตเฟอร์ดอยและลีปิงบิงอ่าลีปิงบิงนะครับเป็น ก็คืออย่างที่ผมพูดไปเขาเข้ามาหลังจากการถอนตัวของดอยเนี่ย ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจัดได้ว่ามีงานภาพที่แปลกประหลาดนะครับคืออย่างแรกเลยคือมุมกล้องครับหากเราสังเกตเนี่ยเราก็จะพบเห็นมุมกล้องที่จับตัวละครทั้งเรื่องล้วนเป็นไปด้วยการจัดองค์ประกอบภาพแบบมุมแบบ แอบมองอะฮะคือจะเป็นลักษณะของงานภาพแบบแอบมอง คือจะจับแบบตัวละครไปอยู่ใต้โต๊ะบ้างตัวละครไปหลบอยู่ข้างๆเฟรมบ้างก็คือเหมือนกล้องเนี่ยแทนสายตาของของคนคนดูแทนสายตาของผู้ชมแทนสายตาของตัวเราเองที่ดูภาพยนตร์เนี่ย เออแต่ว่าจะเป็นในลักษณะแอบมองแอบมองผ่านริมหน้าต่างแอบมองผ่านริมประตูอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่างานภาพแบบไหนแต่ผมก็เรียกเป็นนิคเนมว่างานภาพแบบแอบมองนะฮะคือจะมีสิ่งของเนี่ยเข้ามาแทรกในเฟรมภาพโดยไม่ให้คนดูรู้สึกว่าภาพมันคลีนหรือว่ามันปกตินะมันต้องมีอะไรแทรกอยู่ตลอดหรือการถ่ายภาพที่ใช้พิมพ์เขียวของภาพยนตร์แบบฟิล์มนัวเข้ามาสื่อสารด้วยนะครับเช่นการจัดภาพแบบมีซี่กรงทาบทับตัวละครนะฮะแบบตัวละครเขายืนอยู่แล้วก็มีเงาของซี่กรงซี่กรงหน้าต่างแบบบ้านโบราณนะฮะกระทาบทับตัวละครซึ่งถ้าเกิดเป็นในภาพยนตร์ฟิล์มนัวนะฮะการใช้สัญลักษณ์รูปแบบนี้ก็คือว่ามันจะเหมือนสื่อความหมายว่า เอ้ยนี่เป็นตัวละครที่อ่าไม่มีอิสระนะอ่าอะไรแบบนี้มีตกอยู่ภายใต้ของอิทธิพลของอะไรบางอย่างนะซึ่ง In the Mood for Love เนี่ยเขาก็ใช้อะไรตรงนี้เหมือนกันก็ใช้แบบก็ตรงตัวของภาษาแบบฟิล์มนัวเลยก็คือตกอยู่ภายใต้ความอึดอัดหรืออิทธิพลของอะไรบางอย่างนะครับตกอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติอ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับภาพยนตร์นะครับรวมทั้งการจัดแสงนะฮะเขาก็ได้รับอิทธิพลจากงานของ Wim Wenders นะครับที่เป็นลักษณะแบบ เขาเรียกว่า bisexual lighting อันนี้ก็คือมีชื่อแบบเป็นทางการนี่ผมลอง search ดูก็เขาเขียนว่า bisexual lighting ก็คือการจัดแสงแบบสีม่วงสลับสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยฮะคือจะเป็นสีแบบนั้น กับสำหรับงานอื่นๆของ Wong Kar-Wai นะครับอาจใช้รูปแบบของแสงดังกล่าวเพื่อขับเน้นความเหงาของปัจเจกอย่างเช่นชุงกิงเอ็กเพรสอย่างเงี้ยก็ใช้ พวก bisexual lighting จากแสงถนนสีของซุปเปอร์มาร์เก็ตแสงไฟนีออนจากเซเว่นอะไรเงี้ยขับความเหงาของตัวละครแต่ว่าใน In the Mood for Love ผมมองต่างไปฮะ In the Mood for Love เนี่ยมันกลับใช้แสง ลักษณะเนี้ยแสงลักษณะของ bisexual lighting เนี่ย ขับเน้นความไม่ปกติฮะ จนบางทีมันเลยเถิดกลายเป็นความประหลาดอ่ะคือมันคือมันจะมีความ horror หน่อยด้วยซ้ำนะในบางทีมันมีความสยองขวัญนิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งสีสีในเรื่องเนี้ยนะครับที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือจะสีหลักของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสีแดงนะฮะแต่สีแดงในที่นี้นะครับกับใช้เพื่อไม่ให้ความรู้สึกที่เซ็กซี่อย่างเดียวนะฮะแต่สีแดงเนี่ยบางทีมัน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 กลายเป็นน่ากลัวฮะผมนึกถึงหนังไทยเรื่องหนึ่งก็คืออย่าง คนผีปีศาจอย่างเงี้ยคนผีปีศาจผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้สีเหลืองหรือใช้สีแดงนะแต่ว่าจะมี ที่พอที่ผมจำได้คือจะเป็นตัวอาคารหรือว่าแล้วก็มีสีลักษณะเป็นสีโทนร้อนอย่างเงี้ยฮะแต่อันนั้นเป็นหนังผีไงเอออันนี้เป็นหนังรักแต่ใช้สีแดงแดงแจ๊ดแดงแบบเขาเรียกว่าแดงอะไรเป็นแดงแบบบ้านคนจีนนะผมผมขออภัยด้วย <laughs> ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรที่จะเป็นไฟโคมเสียงแดงอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่าก็จะเป็นอย่างนั้นไปซึ่งผมมองว่าบางทีมันกลายเป็นน่ากลัวนะเป็นบางบางซีนเนี่ยเออเป็น แดงจนน่ากลัวไปเลย นะฮะสำหรับนักแสดง ของ In the Mood for Love นะฮะก็แน่นอนครับนักแสดงหลักของเรื่องนี้ก็เป็นระดับแม่เหล็กของฮ่องกงนะฮะก็คือ คุณนายเฉินนี่ก็คือจางมั่นอี้นะครับส่วน ตัว โจหมู่หวันเนี่ยก็คือรับบทโดยเหลียงเฉาเหว่ยนะฮะ นี่ก็ถือเป็นงานที่เป็น masterpiece ของทั้งคู่ด้วยนะฮะทั้งเหลียงเฉาเหว่ยและจางมั่นอี้นะฮะ เหลียงเฉาเหว่ยนะฮะเป็นได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ด้วยซ้ำนะฮะจาก In the Mood for Love เนี่ยเขาก็ได้รางวัลเพราะว่า แสดงได้ ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ Wong Kar-Wai เนี่ยขับเสน่ห์ของตัวละครเนี้ยออกมาได้แบบเออบุคลิกมันต้องเหลียงเฉาเหว่ยวะ อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนจางว่านอี้นะครับสิ่งที่เธอแสดงก็กลายเป็น character ที่ที่น่าจดจำมากๆเลยบนโลกภาพยนตร์นะครับซึ่งชุดกี่เพ้าของจางม่านอี้นี่คือแบบโอ้โหมันติดตาฮะคือใครได้ดูก็น่าจะจดจำชุดกี่เพ้าของเธอได้แน่นอนนะฮะ สำหรับตัวละครนั้นนะครับเหลียงเฉาเหว่ยแสดงเป็นโจหมู่หวันนะครับนักหนังสือพิมพ์ที่มีความฝันอยากเขียนนวนิยายกำลังภายในนะฮะโจหมู่หวันเนี่ยจะสวมสูทหรือเสื้อเชิ้ตทำงานตลอดเวลาเขาเป็นคนพูดน้อยมีมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นแบบพองามนะครับจางมันส่วนจางมั่นอี้เนี่ยครับแสดงเป็นคุณนายเฉินเป็นผู้หญิงที่มีสถานะเป็นแม่บ้านรอสามีอยู่ที่บ้านนะฮะเธอก็เป็นคนพูดน้อยเช่นกันนะฮะและมีมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นแบบพองามเช่นกันจางมั่นอี้นะครับเธอเป็นตัวแทนของผู้หญิงแบบจีนฮ่องกงนะครับก็คืออยู่บ้านรอสามีไปทำงานในเรื่องเธอสวมชุดกี่เพ้านะครับตามแบบฉบับผู้หญิงจีนโบราณอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครอันนี้ก็เหมือนที่ผมพูดไปตอนแรกๆนะฮะ ส่วนความคะนึงถึงนะฮะหรือว่าความนอสตาเจียของถึงฮ่องกงของ Wong Kar-Wai นะฮะอยู่ที่ว่าเราคนดูด้วยแหละว่าจะมองเขาในแง่ไหนนะฮะ บางคนก็บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเป็นจดหมายรักถึงบรรยากาศของฮ่องกงในยุคนั้นก็คือว่าเป็นแค่จดหมายรัก นะฮะแต่บางคนก็บอกไปอีกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการนำเสนอฮ่องกงที่เป็นของจีนแต่ดันไปลักลอบสานสัมพันธ์กับตะวันตก ทั้งบริบททางสังคมที่ครอบงำให้ตัวละครต้องทำตามกรอบประเพณีอยู่เสมอเสมือนการที่คนฮ่องกงนะฮะมีแนวคิดนิยมตะวันตกเป็นเรื่องที่ผิดในฐานะของกฎหมายนะครับซึ่งอันนี้ผมขอพูดถึงบริบทในเรื่องของฮ่องกงจีนแล้วก็ตะวันตกในที่นี้น่าจะเป็นอังกฤษนะฮะ นิดหนึ่งสักเล็กน้อยเพราะว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยฮะเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยฮ่องกงเนี่ยฮะเป็นเกาะของจีนแล้วก็ในสงครามฝิ่นเนี่ยจีนแพ้สงครามกับอังกฤษก็เลยทำสนธิสัญญาอังกฤษขอเช่าฮ่องกงเป็นเวลาเก้าสิบเก้าปีนะฮะซึ่งเวลาต่อมาเนี่ยอังกฤษก็ต้องคืนฮ่องกง กลับสู่ อ้อมอกของจีนแต่ว่า ประชาชนชาวฮ่องกงบางส่วนเขาก็ไม่อินแล้วเขาก็เขาก็แบบเอ้ยกลับไปสู่จีนเนี่ยมันจะ เออมัน กลับไปสู่จีนมันรัฐบาลคอมมิวนิสต์อ่ะเสรีภาพทางความคิดมันก็มีไม่เหมือนตอนเออเป็นที่ โดนอังกฤษปกครองแล้วก็เฮ้ยเศรษฐกิจมันจะดูแย่เปล่าวะพอมันโดนควบคุมอะไรไปหมดทุกอย่างนะฮะคือมันก็แบบ เออประสาทแดกกันทุกอย่างอะฮะอันนี้ก็เป็นที่มานะครับก็ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นอีกแง่หนึ่งในการวิเคราะห์อ่าอีกแง่หนึ่งผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแสดงออกผ่านมุมกล้องเลยแบบแอบมองที่ผมพูดไปโดยคริสโตเฟอร์นะฮะและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ In the Mood for Love เนี่ยเป็นหนังที่ฉายในปี สองพัน นะฮะโดยสามปีก่อนหน้านั้น เกาะฮ่องกงก็เพิ่งคืนจากอังกฤษสู่ประเทศจีนนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ซึ่งก็ ก็อย่างที่ผมพูดไปฮะซึ่งก็มีกระแสความไม่พอใจของผู้คนและประชาชนฮ่องกงเป็นจำนวนมากฮะโดยพวกเขาถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนฮ่องกงนะไม่ใช่คนจีนนะ In the Mood for Love เนี่ยจึง อีกแง่หนึ่งก็ไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่ เรื่องของคนรักกันที่โหยหากันนะฮะแต่ยังเป็น นัยยะของฮ่องกงที่โหยหาอังกฤษอีกต่างหากโอ้โหอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Wong Kar-Wai อาจจะแทรกไว้หรือเปล่าครับ ภาพยนตร์นะครับยังมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจสำหรับนักแสดงอีกครับคือจางม่านอี้นะครับนางเอกของเรื่องเนี่ยเธอยังมีผลงานนะที่ยังไปปรากฏตัวในภาพยนตร์อีกเรื่องที่มีนัยยะทางการเมืองเหมือนกันถ้าเกิดเรามองว่า In the Mood for Love มีนัยยะทางการเมืองนะ อ่า จางม่านอี้เป็นปรากฏตัว ในภาพยนตร์ที่มีนัยยะทางการเมืองเช่นกันนะฮะในเรื่องฮ่องกงนี่แหละแต่คราวนี้เป็นจีนที่โหยหาฮ่องกงไม่ใช่เป็นฮ่องกงที่คิดถึงตะวันตกแบบ In the Mood for Love ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือเรื่อง Cobra Days Almost a Love Story นะครับของปีเตอร์จางภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับจึง นับได้ว่าจางมันอี้เนี่ยเธอก็มี position ที่แบบยืนทั้งสองแบบ ยืนอยู่แนวคิดทั้งสองแบบเลยทั้ง In the Mood for Love ที่เป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นอ่า liberal อะไรอย่างนั้นพูดง่ายๆแล้วกันส่วน Comrade Almost a Love Story เนี่ยก็น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่เป็นจีนอ่ะเป็น conservative เป็นจีนอะไรแบบนั้นเออก็เป็น <laughs> ก็ถือว่าเป็นเป็นนักแสดงหญิงที่ มีอิทธิพลมีบทบาทแล้วก็มี อ่ามีผลงานที่น่าสนใจทั้งสองเรื่องครับเพราะยืนอยู่ทั้งสองค่ายอ่าอันนี้ก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ผมลองสังเกตเห็นครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับในในแง่ของการถ่ายทำหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย Wong Kar-Wai เนี่ยมี เพื่อนอีกคนหนึ่งพูดว่าเป็นเพื่อนละกันเพื่อนอีกเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งเนี่ย ที่สำคัญมากๆสำหรับ In the Mood for Love และก็หนังของหว่องเขาทุกเรื่องนะครับคนนั้นก็คือวิลเลียมจางซูผิงนะฮะ อาจจะคุ้นๆครับถ้าเกิดใครติดตามข้อมูลของ Wong Kar-Wai หรือชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็น่าจะได้ยินวิลเลียมจางซูผิงเนี่ยคือใครฮะวิลเลียมจางซูผิงนะคืออีกหนึ่งคนที่เป็นกำลังสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะแล้วก็ อีกหลายเรื่องของ Wong Kar-Wai เลยสำหรับ In the Mood for Love เนี่ยฮะจางเนี่ยผมขออนุญาตเรียก อ่าวิลเลียมจางแล้วกันวิลเลียมจางเนี่ยเขาควบตำแหน่งนะ Production Designer ก็คือดีไซน์ออกแบบงานนะฮะ Costume Designer ออกแบบเสื้อผ้านะครับแล้วก็เป็นคนตัดต่อภาพยนตร์เป็น editor ด้วยด้วยตนเองด้วยนะฮะ วิลเลียมจางเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายโดยเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดจะสำคัญขนาดนี้ และการถ่ายทำของ Wong Kar-Wai เนี่ยมักจะใช้การด้นสดเป็นหลักนะครับบางวันก็ไม่มีบทนะฮะก็ให้นักแสดงมาด้นกันหน้ากองอะไรแบบนั้นนะฮะดังนั้นเนี่ย การลำดับภาพการตัดต่อเนี่ยเพื่อเล่าเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะฮะแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันก็คงจะรู้ไต่กันนะฮะจางวิลเลียมจางเนี่ยทำได้ฮะแล้วก็เรียงให้การตัดต่อของ Wong Kar-Wai เนี่ยเป็นงานตัดต่อที่มีสไตล์ด้วยฮะเคยมีนักวิจารณ์ที่ผมเคยอ่านผ่านๆก็คือนักวิจารณ์ก็เคยบอกว่า งานของ Wong Kar-Wai เนี่ยบางทีจะจะเหมือนแบบมิวสิกวิดีโอในบางครั้งหรือจะเป็นภาพยนตร์แบบ New Wave แบบมีกลิ่นอายของอ่า French New Wave ฝรั่งเศสคลื่นลูกใหม่อะไรเงี้ยในบางคราวด้วยนะฮะจังหวะของภาพยนตร์เนี่ยก็มีความรวดเร็วและเชื่องช้าอยู่ด้วยกันด้วยนะฮะ ทั้งยังจะตัดเหตุการณ์ที่เป็นผลลัพธ์ของตัวละครที่ชัดเจนออกไป คงเหลือแต่เพียงภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นและภาพเหตุการณ์หลังจากนั้นให้คนดูปะติดปะต่อเอาเองด้วยเอออันมีผลดีนะครับตรงนี้มีผลดีก็คือ การตัดต่ออย่างเงี้ยนะฮะมันสร้างความคลุมเครือให้กับเหตุการณ์ และรองรับ direction ของภาพยนตร์รองรับ direction ก็คือสิ่งที่ภาพยนตร์ต้องการสื่อสารนะฮะรองรับ direction ของภาพยนตร์อีกด้วยว่า คือในเมื่อภาพยนตร์มันเป็นเรื่องของการ ที่จับจ้องมองความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยการจับจ้องมอง ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน หนังไอ้พวกการตัดต่อที่สร้างความคลุมเครือนะฮะมันก็รองรับ direction ของภาพยนตร์ได้ดีมากๆฮะ แล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าก็เป็นที่น่าจดจำมากครับก็เป็นชุดกี่เพ้าของจางม่านอี้นะครับซึ่งในจากข้อมูลเนี่ยเธอต้องสวมใส่กี่เพ้าถึงสี่สิบหกชุดนะฮะตลอดสิบห้าเดือนของการถ่ายทำนะฮะและที่สำคัญเธอก็ใส่ขึ้นกล้องครับสวยทุกชุดอันนี้รับรองเลยและทางด้านเหลียงเฉาเว่ยนะฮะก็ใส่ชุดสูททำงานเขาก็เป็น character ที่ไปด้วยกันได้ดีนะจน เหมือนว่าก็เป็นเป็นภาพจำของเหลียงเฉาเว่ยไปเลยนะเหลียงเหลียงเฉาเว่ยกับการสวมชุดสูทเนี่ยซึ่ง ก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับกำกับโดยอั้งหลี่ในปี สองพันเจ็ด ก็คือ Lust and Caution ก็เหลียงเฉาเว่ยก็สวมชุดสูทเช่นกันนะฮะ ดนตรีประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเป็นเป็นงานลักษณะเป็นแจ๊สนะฮะ แล้วก็เป็น oldies ในยุค สามสิบสี่สิบ เป็น oldie เอเชียนะเป็นเพลงจีนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาจีนอะไรอย่างนั้นเลยฮะ ทางฝั่งแจ๊สเนี่ยก็จะเป็นงานของ Nat King Cole นะครับก็ Nat King Cole ก็ที่เอาเพลงมาก็คือกีซัดกีซัดกีซัดนะครับของ Nat King Cole ก็จะขึ้นตอนที่เขาแบบเดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยฮะและอีกเพลงหลักของเรื่องที่ขึ้นมาบ่อยนะก็ยูเมจิทีมอะฮะอันนี้ก็จะเป็นเพลงที่มีเป็นเป็นดนตรีบรรเลงเดียวที่เป็นเสียงดับเบิลเบสตึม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 นะฮะอันนี้คือยูเมจิทีมนะฮะรวมทั้ง oldies เก่าๆนะฮะก็มี Age of Bloom อย่างเงี้ยที่ขึ้นมาตอนที่ ตอนใกล้จะจบเรื่องนี้ผมจำได้แล้วผมชอบมากเพลงนี้ Age of Bloom เนี่ยซึ่งเป็นตอนที่ พระเอกกับนางเอกเขานั่งคิดถึงกันอยู่อะไรเงี้ยก็ก็เป็น feel ที่แบบเออน่ารักมากๆนะฮะอันทั้งหมดนะฮะก็เป็นเพลงที่ให้อารมณ์ของการโหยหาแสนเศร้านะฮะคิดถึงกันคิดถึงโอ้ยคำนึงถึงกัน นะฮะ ก็รองรับ direction อย่างที่ผมพูดไป รองรับ direction ของการคิดถึง ตะวันตกคิดถึง อ่าอังกฤษ <laughs> ครับก็สุดท้ายนะครับไม่ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเรื่องราวของปัจเจกนะฮะก็คือเป็นเรื่องแค่แค่เป็นเรื่องของคนรักกันเท่านั้นจบไม่มีอะไรมากมายหรือว่าเป็นเรื่องของสังคมเอ้ยหนังเรื่องนี้มันแทรกนัยยะการเมืองของการโหยหา เสรีนิยมตะวันตกว่ะ แต่ยังไงก็ตามครับแก่นของเรื่องก็ยังเป็นการโหยหาอยู่ดีฮะไม่ว่าจะโหยหาเรื่องใหญ่เรื่องเล็กแก่นของเรื่องก็คือการโหยหาแล้วมนุษย์เราก็ลิงก์กับการโหยหาอยู่แล้วคนเรามักจะมีอดีตที่ อาจจะไม่สมหวังนะครับ ท่านผู้ฟังคุณผู้ฟังทุกทุกคนนะครับ ก็อาจจะมีอดีตที่เราไม่สมหวังหรือว่าเรื่องใดก็ตามที่มันเกิดกับบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่บางทีอาจจะตกหล่นไปแล้ว บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้ว แต่ว่าณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราเคยมีความสุขด้วยกันนะฮะ In the Mood for Love เนี่ยก็เหมือนเป็นจดหมายที่ทำให้เรา โหยหาย้อนไปคิดถึงไม่ใช่แค่เรื่องตัวละครแต่ย้อนไปคิดถึงเรื่องของตัวเองด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ แสนเศร้าแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีที่เป็นในลิ้นชักเก่าๆสีจางๆนะฮะที่ก็คู่ควรในการจดจำนะครับก็รื้อฟื้นขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ In the Mood for Love ก็เป็นเสมือนเพื่อนที่ปลอบประโลมแล้วก็คุยกันรู้เรื่องว่าอย่างนั้นนะฮะก็อันนี้ผมก็หยิบยกมานะฮะก่อนจะปิดท้ายใน In the Mood for Love อ่านมาประมาณก็หลายนาทีแล้วฮะตอนนี้ผมคิดว่ามันเพราะมากภาษาอังกฤษเนี่ยผมขออนุญาตแปลภาษาไทยแล้วกันนะฮะก็คือว่าเป็นเหมือนบทกวีที่ขึ้นมาฮะก็คือ ผมไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่าบทกวีเขาเขียนแปลเป็นไทยว่าเขาจดจำวันคืนที่ผันผ่านประหนึ่งมองไปยังแผ่นกระจกที่มีฝุ่นเกรอะกรังนะฮะอดีตคือภาพสะท้อนที่เพียงให้ประจักษ์แต่ไม่อาจสัมผัสได้และมีเพียงภาพอันมัวหมองและไม่ชัดเจนโอ้โหจะเศร้าไปไหนเนี่ยแล้วก็แถมยังคลุมเครือแบบกวีอีกด้วยโอ้โหจะ direction เรื่องนี้ไปไหนเนี่ยเรียกได้ว่า ก็เป็นภาพยนตร์ที่มีหลายท่านชื่นชอบนะฮะเป็นที่ชื่นชอบของของหลายๆคนเลยเนื่องจากมันเป็นภาพยนตร์ที่มัน human มากๆแบบมนุษย์มากๆสัมผัสกันมากๆมนุษย์เราเนี่ยมัน มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะฮะคือพอไปคือสุดท้ายแล้วมันก็วนเวียนอยู่กับความทรงจำของตัวเองฮะ In the Mood for Love ก็แค่เอา ไออะไรตรงนั้นของมนุษย์มาเล่าก็คือเออสุดท้ายไอเรื่องความทรงจำพอไปถึงช่วงวัยหนึ่งหรือว่า พอไปถึงจุดหนึ่งเราก็โหยหาวนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างซิงค์กับทุกคนซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันสวยงามของเรื่องนี้ก็คือ Art Direction ก็คือตอนที่ผมคุยกับเพื่อนที่เรียนแบบสายอาร์ตอะไรเงี้ยเรามีโอกาสได้ดู In the Mood for Love เนี่ยเขาก็ชื่นชมโอ้ย Art Direction สวยงามมากชุดกี่เพ้าสีสันในเรื่องมันโอ้โหมัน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 คลุมมันเป็นเนื้อเดียวกันมันสวยงามไปหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แถม พวกศิลปะพวกงาน Art Direction ในหนังเนี่ยก็มีส่งอิทธิพลมาถึง หลายๆอย่างนะครับในทุกวันนี้อย่างโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับโฆษณารู้สึกจะโฆษณาของอ่าโฆษณาอะไรอ่ะผลไม้กระป๋องนะก็เออเอาไปเหมือนกันมาลีมั้งก็ In the Mood for Love ไปไอ้นี่เหมือนกันครับก็เป็นก็ mass แล้วฮะตอนนี้ก็ถือว่า mass มากๆแล้วสำหรับ In the Mood for Love แต่ว่าวันนี้ผมก็เอาข้อมูลเป็นเกร็ดก็มา พูดคุยให้กับคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันนะครับก็โอเควันนี้ก็พอประมาณนะครับสำหรับ In the Mood for Love ครับ Elephant Talk ก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟังครับ ขอบคุณสำหรับยอดยอด Subscribe นะครับ แล้วก็ เรื่องต่อไปเนี่ย อันนี้ผมเล็งไว้แล้วฮะ เรื่องต่อไปผมจะพูดถึง Funny Game ครับ เวอร์ชั่นของ Michael Haneke นะฮะ ในปีเวอร์ชันแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ติดตามกันได้ครับ สำหรับวันนี้ Elephant Talk ขอบคุณมากๆ ช้างแชมป์ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟังอีกรอบครับ <laughs> พูดซ้ำหลายรอบแล้ว โอเค เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
有一位喺日本公幹嘅陳先生係點呢一首歌俾佢嘅太太欣賞嘅，祝佢生日快樂，工作順利。而家請大家一齊收聽周璇唱嘅《花樣的年華》。
花样的年华，鸳鸯的精神，冰雪样的聪明，美丽的生活。